ล่าสุดเช็คด่วน 2 สถานะนี้อาจพลาดรับเงิน 10,000 บาท จากที่รัฐบาลได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาท ต่อเดือนจำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นั้น ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศปิดรับเรื่องร้องเรียนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน 5,000 บาท ในวันที่ 8 พฤษภาคม และจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com แม้จะเดินทางมาร้องเรียนกระทรวงการคลังก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะให้บริการถึงวันที่ 15 พฤษภาคม เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 18 น.โดยก่อนหน้านี้นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาท จำนวน 12.8 ล้านคน มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 12.8 ล้านคนในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดโดยล่าสุดใครที่ขึ้นสถานะยังรอการตรวจสอบเหมือนเดิมมีสิทธิ์อดรับเงิน โดยหากใครขึ้นสถานะแบบนี้รีบตรวจสอบด่วน และหากใครมีสิทธิ์ได้เงินแล้ว แต่ชื่อและเลขบัญชีไม่ตรงกัน รีบแก้ไขด่วน เพราะอาจจะพลาดอดรับเงิน 10,000 บาทด้วยเช่นกัน ล่าสุดวิธีแก้ไขสถานะเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน 5,000 บาท รอรับเงินเข้าบัญชีเลย เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม เพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการแจ้งรายละเอียด วิธีการแก้ไขสถานะเปลี่ยนแปลงวิธี ข้อมูลการรับเงิน 5,000 บาท รอรับเงินเข้าบัญชีโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่า นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงการคลังได้เปิดช่องทาง รับเรื่องร้องเรียนพบว่าส่วนใหญ่ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกัน จะติดปัญหาชื่อเลขที่บัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ได้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ทำให้หลายคนได้รับข้อความให้เปลี่ยนแปลง ข้อมูลการรับเงิน ซึ่งในกรณีดังกล่าวก็มีคนแก้ไขได้สำเร็จและไม่สำเร็จดังนี้ กรณีคนที่แก้ 1 ครั้งสำเร็จ เงินจะโอนเข้าในรอบต่อไป ในการโอนเงินซึ่งจะมีรอบการโอนเงินทุกวัน กรณีแก้ครั้งที่ 1 ไม่สำเร็จ ทำให้เกิดการแก้ไขมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไป จะประสบปัญหาได้รับข้อความว่า ไม่สามารถทำรายการต่อไปได้ สถานะของท่านไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่สามารถขอแก้ไขวิธีข้อมูลการรับเงิน ทำให้หลายคนเกิดความกังวลว่าจะได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวหรือไม่ ในกรณีทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินมากกว่า 1 ครั้ง แต่ไม่สำเร็จ กระทรวงการคลังขอให้ทำตามนี้ ข้อแนะนำก็คือให้สมัครพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกถ้าผ่านเกณฑ์เงินจะโอนเข้าพร้อมเพย์ที่ผูกไว้ เนื่องจากระบบตามหาตัวตนง่ายและรวดเร็วที่สุด ล่าสุดโฆษกแย้มข่าวดีสำหรับคนยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาท จากมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนคนละ 5,000 บาท จำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศปิดรับเรื่องร้องเรียนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งการรับเงิน 5,000 บาท ในวันที่ 8 พฤษภาคม และจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com แม้จะเดินทางมาร้องเรียนกระทรวงการคลัง ก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะให้บริการถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 18 น.โดยก่อนหน้านี้นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมากล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน 5,000 บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาท จำนวน 12.8 ล้านคน มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 12.8 ล้านคนในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ล่าสุดนางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า กระทรวงการคลัง ขยายเวลาทบทวนสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท ที่กรมประชาสัมพันธ์ถึง 15 พฤษภาคมนี้ เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 18 น.
ทั้งนี้ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์ซึ่งตอนแรกทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมแต่เนื่องจากวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนทางกระทรวงการคลังจึงได้ขยายเวลารับเรื่องร้องเรียนเงิน 5,000 บาท จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีโดยจะเปิดรับเรื่องในวันและเวลาราชการเท่านั้นขณะนี้มีพี่น้องประชาชนยื่นทบทวนสิทธิ์มาแล้วกว่า 5 ล้านคนส่วนกระบวนการตรวจสอบการทบทวนสิทธิ์จะพยายามให้จบในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2563 นี้ ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศแล้วสัปดาห์หน้าจ่ายครบ 12 ล้านคน นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ว่าขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยาจำนวน 12.8 ล้านคนโดยจ่ายเงินให้ประชาชนไปแล้ว 11 ล้านคนและในสัปดาห์หน้าจะจ่ายให้ครบ 12.8 ล้านคน ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์มีประชาชนยื่นทบทวนมาแล้วกว่า 5 ล้านคนซึ่งคลังจะเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบการทบทวนสิทธิ์และจะพยายามดำเนินการให้จบในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ นายธนกรกล่าวว่าส่วนการเปิดรับเรื่องร้องทุกข์จากการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทยังใช้สถานที่ของกรมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่เป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนยื่นเรื่องจึงอยากจะขอร้องบางคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองหรือสร้างความวุ่นวายขอให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเพราะเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือประชาชนยืนยันว่าหากประชาชนผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินแน่นอนและวันนี้ได้รับแจ้งจากสส.พรรคพลังประชารัฐที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนฝากขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ช่วยเหลือประชาชนล่าสุดธกส.เปิดให้ลงทะเบียนเกษตรกรรับเงิน 15,000 เช็คเวลาด่วนเลย เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์รับเงินจากมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เดือนละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนรวม 15,000 บาทตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 ที่ไม่มีบัญชีธกส.แต่มีบัญชีของธนาคารอื่นก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาผ่าน www เยียวยาเกษตรกร .com ทางด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธกส.กล่าวว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือจะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร และผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครอบคลุมเกษตรกร 10 ล้านรายซึ่งใช้งบประมาณรวม 150,000 ล้านบาท โดยทางธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ส่วนขั้นตอนการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่มีบัญชีของธกส.อยู่แล้ว ทางธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการช่วยเหลือจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกันแล้วเมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลังจะรีบดำเนินการโอนเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยจะกระจายการโอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ 1 ล้านราย โครงการเงินบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าว ธกส.จะเร่งดำเนินการอย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร ATM ของธกส.ถอนเงินจากตู้ ATM ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ที่ตู้ ATM ของธกส.ได้อีกด้วย นายอภิรมย์กล่าวสำหรับการรับเงินเกษตรกรครัวเรือนละ 5,000 บาท 3 เดือนรวม 15,000 บาท ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัว เป้าหมายไม่เกิน 10 ล้านราย แบ่งเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มแรกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ จำนวน 8.43 ล้านราย กลุ่มที่ 2 เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่เกิน 1.57 ล้านราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ธกส.ขึ้นข้อความ โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการคลัง ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 28 เมษายน www เยียวยาเกษตรกร .com เปิดให้บริการ 7 พฤษภาคม เวลา 20 น.